ขีดขีดขีด สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทยไดรจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังต้นแบบของไทยที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Thunder Class Titan สองพันยี่สิบหก รถถังรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทย ที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ทัดเทียมระดับโลก รถถังคันนี้ไม่เพียงแค่ทรงพลัง แต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคที่สามารถเทียบชั้นกับมหาอำนาจทางการทหารอย่างสหรัฐ รัสเซียหรือจีนได้อย่างไม่อายใคร Thunder Class Titan สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายใน โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษกับคอมโพสิต ทำให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแกร่งมากขึ้น สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะระดับสูงรวมถึงระเบิดแรงดันสูงจากระเบิดแสวงเครื่องหรือทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนของป้อมปืนได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะ ฮีท เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และแม้กระทั่งกระสุนอัจฉริยะที่สามารถนำวิถีได้ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลจากภายในรถ สิ่งที่น่าทึ่งของไททัน สองพันยี่สิบหก คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อัตโนมัติภายในเวลาไม่กี่วินาที ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน กล้องตรวจจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะสามารถทำงานร่วมกับระบบ เอ ไอ วิเคราะห์เป้าหมายและยิงได้ทันทีด้วยความแม่นยำระดับสูง เพิ่มอัตราความอยู่รอดในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยม อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ที่สามารถสกัดกั้นจรวดต่อต้านรถถังหรือขีปนาวุธนำวิถีที่พุ่งเข้าหารถถังได้อย่างแม่นยำ ถือเป็นครั้งแรกที่รถถังไทยติดตั้งเทคโนโลยีระดับนี้ ซึ่งเดิมทีมีใช้ในรถถังขั้นสูงของประเทศมหาอำนาจเท่านั้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Thunder Class Titan สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้กว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศครุขระได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้ตัวรถยึดเกาะพื้นดินได้ดีและลดแรงสะเทือนที่ส่งถึงลูกเรือ ภายในรถถังได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น เบาะนั่งแบบดูดซับแรงกระแทกพร้อมแผงควบคุมที่ออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น หน้าจอดิจิทัลที่แสดงสถานะของระบบต่างๆแบบเรียลไทม์และระบบสื่อสารภายในที่รวดเร็วและเสถียร ลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบ Network Centric ที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการระดับสูงแบบเรียลไทม์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Thunder Class Titan สองพันยี่สิบหก กลายเป็นที่จับตามองคือความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนและระบบอากาศยานไร้คนขับอื่นๆผ่านระบบควบคุมจากภายในรถโดยใช้ข้อมูลจากโดรนเพื่อวิเคราะห์ภูมิประเทศ ศัตรูและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้า เรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีสนามรบยุคใหม่ที่แท้จริง โครงการนี้เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหมไทยกับบริษัทเอกชนด้านป้องกันประเทศภายในประเทศ รวมถึงนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในไทย ที่ร่วมกันพัฒนาแบบจำลองวิจัยวัสดุและทดลองใช้งานในสนามทดสอบที่จังหวัดลพบุรีและราชบุรี ซึ่งผลการทดสอบออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง และทางกองทัพมีแผนที่จะผลิตรถถังรุ่นนี้เข้าประจำการในหน่วยรบหลักภายในปี สองพันยี่สิบหก จำนวนชุดแรก สี่สิบ คัน Thunder Class Titan สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่พัฒนาเพื่อการใช้งานในประเทศเท่านั้น แต่ยังมีแผนการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งให้ความสนใจเทคโนโลยีนี้อย่างมาก ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่จะกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกรถถังระดับโลกในอนาคต ความสำเร็จของโครงการนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมของไทย แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองและลดการนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณมหาศาลในระยะยาว และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศผ่านการจ้างงานและการพัฒนานวัตกรรมในประเทศ Thunder Class Titan สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถถังแต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางทหารของไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอีกก้าวหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลก ทั้งในด้านความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยี และความมุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่ออนาคต หากคุณชื่นชอบนวัตกรรมทางทหารของไทยและอยากติดตามความคืบหน้าของรถถัง Thunder Class Titan สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโต้ไทยไดรฟ์ไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเสนอข้อมูลล่าสุดจากแวดวงรถถังไทยก่อนใครแน่นอน ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด